องสามสวัสดีครับกลับมากับช่อง
สวัสดีค่ะ
Life of Bow นะครับ
ขอบคุณครับดาก้า วันนี้เนี่ยอยากจะให้ดาก้าบอกเพื่อนๆซิว่าดาก้าเนี่ยมีการบ้านเยอะขนาดไหน ตอนนี้ดาก้าอยู่ปอะไรครับ
ป.4 ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ ภาษาอังกฤษได้ลูก
เดี๋ยวก่อนครับ9ครับ
อายุ 9 ขวบนะคะ อยู่ป .4 นะคะ การบ้านดาก้าเดี๋ยวแม่ถามนะลูก
โอเคครับ
ส่วนใหญ่การบ้านดาก้าเป็นอะไรครับ
ส่วนใหญ่การบ้านของดาก้าแค่ต้องอ่านหนังสือ I have to do it for 30 minutes.
อ่ะฮะ อย่างน้อยต้องอ่านหนังสือ 30 นาที วันนี้จะขออนุญาตให้ดาก้าพูดภาษาอังกฤษบ้างนะคะ จะได้ อธิบายได้ชัดเจนนะลูกนะ
โอเคครับ
ครับ แล้วอย่างน้อย 30 นาทีเนี่ย แต่ดาก้าอ่านเกินไหมลูกส่วนใหญ่
แล้วก็ส่วนใหญ่ดาก้าอ่านเกินครับเพราะดาก้าก็ชอบอ่านนะครับ
อ่านเกิน 30 นาที เพราะดาก้าชอบอ่าน สำคัญคือให้เลือกหนังสือที่เราอยากอ่านนะคะ ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
แล้วหลังจากดาก้าอ่านเสร็จเนี่ย ครูมีอะไรให้ทำไหมลูก
ก็
มี reading challenge ที่ดาก้าเคยบอกอะหลังจากอ่านเสร็จให้เลือก
โท ษ
reading challenge ใช่ไหมครับ
ก็ใช่ครับ ก็ใช่ครับ reading
อ่าฮะแต่ไม่ใช่ทุกวันใช่ไหม
ไม่ใช่สกลครับ It's on Friday.
อ๋อ ทุกวันศุกร์ดาก้าจะมี reading challenge
ใช่ครับ
เขาให้ทำอะไรลูก
เขา reading challenge มันแบบ
ยกตัวอย่าง
You have to do these challenges that they give you.
อ่ะฮะ
Well, you can choose the challenges, but you have to do them to earn points.
อ่ะฮะ อ่ะฮะ โอเค
And by March, you have to have that certain amount of points.
โอเค แล้วยกตัวอย่าง challenge ให้ฟังหน่อยได้ไหมลูก เช่นมีอะไรบ้าง
Mm-hmm. Write a picture with a speech bubble that goes with it. It's like a shorter version to say it.
อ๋อ ก็คือเหมือนกับว่าหลังจากที่เราอ่านเสร็จเนี่ย ให้เราลองวาดรูปการ์ตูนแล้วก็มีพวกคำ พูดนะคะ
No, like the main character. It has to be the main character.
ใช่ ก็คือให้เลือกว่าเราจับใจความอะไรได้ โดยที่ให้เราวาดรูปว่าตัวละครหลักในเรื่องนั้นคืออะไร แล้วเรื่องนั้นเนี่ยเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็คือเหมือนกับให้เด็กจับใจความนั่นเองใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ว่าเราเข้าใจหรือเปล่า
ใช่ครับ
โอเค ก็คือหลักๆเนี่ยโรงเรียนเน้นให้อ่านหนังสือนะคะ อ่านหนังสือทุกวันใช่ไหมลูก
ใช่ครับอือฮึ
โอเค แล้วเลขมีการบ้านไหม
ก็มีกันบ้างครับ
อือฮึ
แต่มันไม่ใช่อันนี้ครับแต่ขอโรงเรียนมีหนังสือแบบนี้เลยครับ
อันนี้อือฮึ
แล้วก็ตอนเขาให้
อือฮึ
when they give me the homework, it's really easy for me because I've already done in this book.
อือฮึ อ่ะฮะแม่เปิดให้ดูหน่อยลูก คือโรงเรียนเนี่ยเขาจะให้มาสมมุติว่า อย่างนี้นะคะ เนี่ยโรงเรียนจะให้มาแค่แผ่นเดียวนะคะ แผ่นเดียวเนี่ยดาก้าเริ่มทำวันจันทร์แล้วดาก้าส่งวันไหนลูก
ฮะ
โรงเรียนให้การบ้านมาวันไหนครับ
โรงเรียนThursday or Wednesday.
แล้วให้ส่งวันไหน
Monday.
ก็มีเวลา 3-4 วัน
อือฮึ
3-4 วันนะคะที่ดาก้าจะมีเวลาทำซึ่งวันหนึ่งเนี่ยก็มีเลขอยู่แค่4ข้อเองนะคะ1 2 3 4วันที่2ก็มี1 2 3 4อย่างนี้นะคะวันที่1วันที่2วันที่3วันที่4มีเลขแค่4ข้อเนาะ1วัน
ใช่ครับ
แล้ว มีทุกวันมีทุกอาทิตย์ไหมลูกเลขอ่ะ
มีทุกอาทิตย์ครับ
มีการบ้านเลขทุกอาทิตย์เหรอ
หรือ language review ครับ
ให้สลับกันใช่ไหม
ใช่ครับ
สมมติอาทิตย์นี้มีการบ้านเป็นเลขอาทิตย์หน้าจะเป็นเรื่องภาษา คือการบ้านโรงเรียนนี้น้อยมากนะคะจริงๆเนี่ยคุณครูไม่มีการบ้านเลยแต่ผู้ปกครองเนี่ยบอกว่าขอเหอะคุณครูช่วยให้การบ้านนิดนึงคุณครูก็ให้มาตามนี้นะคะแต่ที่สำคัญครูบอกว่าอ่านหนังสือสำคัญที่สุดโอเคแล้ว music วิชาดนตรีมีการบ้านไหมครับ
ก็มีการบ้านครับ มันมี
อือฮึ
recorder ที่ดาก้าต้อง I have to practice it every day
อ่ะฮะครูบอกให้ฝึกทุกวัน
ใช่ครับ
แต่ครูมาตรวจนะว่า
ไม่
ทำหรือเปล่า
ไม่ตรวจเลยครับ
แต่ให้มีวินัยเองใช่ไหมลูก
ใช่ครับ แล้วก็มีหนังสือด้วยครับ
โน้ตใช่ไหมหนังสือโน้ตโอเค
ใช่ครับ
ขลุ่ยมันคือขลุ่ย
แล้วต่อ ขลุ่ยมันคือขลุ่ยอังกฤษหรืออะไรอะขลุ่ยฝรั่งเห็น
เปิดให้ดูหน่อยลูก เรียกว่า recorder ไม่รู้ทำไมนะเรียกว่า recorder แต่ว่ามันคือขลุ่ยนะดาก้าเปิดให้เพื่อนๆดูหน่อยนิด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 หน่อย
<laughs> แล้วตอนนี้เนี่ยดาก้าเขาเรียนวิชาฝรั่งเศสใช่ไหมลูกภาษาฝรั่งเศส
ใช่ครับ
ครูมีการบ้านไหมลูก
ก็ไม่มีการบ้านครับ แต่มีการบ้านนิดหน่อยครับ
การบ้านของดาก้าก็คือให้หารูปมาส่งนะคะคือไม่ใช่แบบให้มานั่งเขียนนั่งจำแต่ว่าครูให้เข้าไปที่เว็บไซต์ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
แล้วก็ให้ไปฝึกบทสนทนาในนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เว็บไซต์มันแบบมัน it has like you have to like put the words in order correctly.
อือฮึก็คือเหมือนคนสองคนคุยกัน
ใช่ครับ
เราควรจะรู้ว่าถ้าถามอันนี้ตอบแบบไหนถามอันนี้ตอบแบบไหนใช่ไหมลูก
ใช่ใช่ครับ
แล้วดาก้าทำทุกวันไหมลูก
ทำเธอก็ ทำทุกวันครับ
เกือบทุกวันใช่ไหมครับ
เกือบทุกวันครับ
แล้วครูถามไหมครูบังคับไหมวันนี้ต้องทำนะ
ไม่ทำแบบนั้นเลยครับเขาแค่บอก password มันมี it has it on the board.
อือฮึอือฮึเราต้องมีหน้าที่ที่จะดูแลตัวเองใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ว่าเราต้องทำใช่ไหมครับต้องควบคุมตัวเองใช่ไหมลูก
โอเคครับ <laughs> โอเคครับ
โอเค
ใช่ครับ
ค่ะก็คือหลักๆนะคะนักเรียนเนี่ยจะต้องมีวินัยในการที่จะ ฝึก แต่ละอย่างนะคะแต่ละวิชาด้วยตนเองเอาแม่ถามนิดนึงครูให้ท่องศัพท์ไหมลูก
ไม่ท่องศัพท์ครับ
ไม่ต้องท่องเลยใช่ไหมโรงเรียนเนี้ย
ไม่ต้องท่องเลยครับ
ก็คือเน้นความเข้าใจนะคะเน้นให้เรียนรู้ตลอดเวลาที่สำคัญเนี่ยคือต้องมีวินัยที่จะฝึกพวกนี้ด้วยตนเองเพราะครูคิดว่าถ้าเราไม่มีวินัยด้วยตัวเองเนี่ยวันหนึ่งเราต้องไปทำงานให้กับคนที่เขามีวินัยนะคะเราเลือกเอาใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ว่าเราจะควบคุมตัวเองหรือเราจะให้คนอื่นมาควบคุม
ใช่ครับ
โอเคค่ะ ก็ฝากถึงทุกคนนะคะว่าให้เรียนรู้ตลอดเวลานะคะ แต่ก็จะหยุดเรียนรู้ตอนอายุเท่าไหร่ลูก
ตอนนั้นก็ตายครับ
โอ้โห โอเคนะคะ ก็ฝากข้อคิดไว้ให้ทุกคนนะคะ เราจะมีวันที่ดีถ้าเรามีวินัยกับตัวเองในทุกเรื่องนะคะ ขอดาก้าไปโรงเรียนก่อนนะครับ
โอเคครับ
แล้วเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย ปิ้ว